อืม สั่งบาเทลส์มากินอยู่บ้านค่ะทุกคน ความแห้งนั้น โอ้ รีบกินก่อน ยังร้อนๆอยู่เลย ทูน่าเมล plus ทูน่านะคะ โว้อลังการมาก รอบนี้แตงกวาไม่หายนะทุกคน อือหือ อร่อย ไม่ต้องทำเอง อืม แตงกวาดอง อืม ให้ทูน่ามาแบบจุกมาก เพราะ add on เพิ่ม